อำเภอกันทรลักษ์เมืองชายแดนทางตอนใต้ของศรีสะเกษ มีอาณาเขตติดกับประเทศกัมพูชา ล้อมรอบด้วยอำเภอศรีรัตนะ เบญจลักษ์และขุนหาญ ที่นี่คือแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ทั้งจากประวัติศาสตร์โบราณ และวิถีชีวิตร่วมสมัย พื้นที่นี้เกี่ยวข้องกับอารยธรรมขอม มีโบราณสถานสำคัญอย่างปราสาทโดนตวน สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 หลับตายังได้ยินเสียงลมโบราณพัดผ่านกลีบหิน และที่ต้องไม่พลาดคือผามออีแดง จุดชมวิวชื่อดังของภาคอีสาน ชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอกอีสานใต้ ทอดสายตามองเห็นแนวเขาพระวิหารฝั่งกัมพูชาในระยะประชิด ตะวันขึ้นที่นี่สวยจนเหมือนเวลาหยุดเดิน แต่สิ่งที่ทำให้กันทรลักษ์หวานละมุนยิ่งกว่าแดดยามเช้า ก็คือทุเรียนภูเขาไฟ ราชาผลไม้ของแดนอีสานใต้ ปลูกบนดินภูเขาเก่า แร่ธาตุเข้มข้นทำให้เนื้อทุเรียนหอม มัน หวานนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ และยังมีผลไม้อื่นๆ เช่น เงาะ ลำไย สตอ ลิ้นจี่ รวมถึงพืชผักสวนครัวที่ส่งออกทั้งในและนอกจังหวัด อำเภอกันทรลักษ์เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ไม่ว่าคุณจะมาเที่ยว ชมสวน หรือตามหาความสงบแบบชนบท ที่นี่พร้อมเปิดรั้วบ้านและเปิดหัวใจต้อนรับเสมอครับ หากมีโอกาสลองแวะมาเยือนกันทรลักษ์สักครั้ง คุณอาจจะตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว